สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้าทารอทนายนายค่ะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ด้วยหลักของดวงดาวแล้วก็ศาสตร์ไพ่ออราเคิลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องวีด้าทารอทนายนายนะคะ และใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มทำนายภาพรวมของดวงนะคะ ด้วยหลักของดวงดาวกันก่อนนะคะ ราศีกันนะคะในเดือนนี้นะคะ ถือว่ามีความโดดเด่นในหลายในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยจะย้ายเข้ามาทับลัคนาในวันที่ สาม ตุลานะคะ ก็คือดาวพุธดาวแห่งการติดต่อสื่อสารเจรจานะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีสมองที่โลดแล่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดาวพุธนั้นเป็นดาวการงานด้วย นอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้วนะคะ ก็จะทำให้คนราศีกันเนี่ยจะเริ่มที่จะคิดอะไรเกี่ยวข้องกับงาน อยากจะลงทุน อยากจะทำงาน อยากจะต่อยอดกิจการอะไรอย่างนี้นะคะ ต่างๆ นานา มีเกณฑ์ที่จะ คิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง คิดอะไรเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหม่ๆในเรื่องงาน มีเกณฑ์ที่จะติดต่อเจรจาดำเนินการอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน ก็จะมีความราบรื่นขึ้นด้วยนะคะ และดาวศุกร์นะคะยังทับลัคนาตลอดทั้งครึ่งเดือนนะคะ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ตุลาคมทำให้เงินเนี่ยทับตัวนะคะ แต่ การเงินนั้นอาจจะได้มาแบบล่าช้านิดๆหน่อยๆนะคะ ได้มาแบบไม่ค่อยจะมีความมั่นคงสักเท่าไหร่ เพราะว่าดาวการเงินยังได้ตำแหน่งอ่อนกำลังอยู่นะคะ แล้วก็ ดาวการเงินนั้นก็ยังเล็งดาวพฤหัสนะคะ เจ้าเรือนปัตตนิก็คือยังมีผู้หลักผู้ใหญ่หุ้นส่วนที่สนับสนุน support คุณในเรื่องเงินอยู่นะคะ หลังจากวันที่ สิบแปด ตุลาดาวศุกร์ดาวการเงินย้ายเข้ามาอยู่ในราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตร เงินจะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ จะได้จับเงินเป็นก้อน ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือสิ่งที่ลงทุนติดต่อเจรจาอะไรไปก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดผลกำไรงอกเงย มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำ มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ และดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนสหัชชามรณะนะคะ จะย้ายเข้ามาสู่ราศีมิถุนในวันที่สามตุลาคมนะคะ เข้าสู่เรือนกัมมะนะคะ ก็คืองานนั่นเอง จะมีเพื่อน จะมีคนเก่าๆนะคะ จะเป็นเพื่อนผู้ใหญ่นะคะ มาชวนลงทุน หรือมีเกณฑ์ที่จะได้หยิบโปรเจกต์เก่าๆกลับมานะคะ ทำใหม่นะคะ แล้วก็จะมีอาจจะเป็นคนรู้จักก็ได้นะคะ เพื่อนเก่าโปรเจกต์เก่าๆ โครงการเก่าๆที่เคยพับไว้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มันจะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ ระยะใกล้ๆนะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่องานนะคะ เดินทางต่างจังหวัด แล้วก็เดินทางแดนไกลเกี่ยวกับข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีโปรเจกต์จากต่างประเทศต่างจังหวัดเข้ามาในเรื่องของงาน แต่คุณเองก็ต้องระมัดระวังปัญหาการทะเลาะผิดใจกับเรื่องของเพื่อน หรือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เพราะดาวราหูเจ้าเรือนมรณะ ดาวราหูเจ้าเรือนอลินะคะ อยู่ในภพมรณะมันแฝงเรือนเกษตรไปถึงเรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะมาในรูปแบบของการช่วยเหลือด้วย แล้วก็เป็นศัตรูกันไกลๆด้วยนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ และต่อมานะคะ ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุปัตตนีนะคะ ความรักเรื่องของที่อยู่อาศัยครอบครัว ยังเล็งลัคนาอยู่นะคะทำให้ชาวราศีกันนั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีหุ้นส่วนที่ดีความรักได้แรงอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากแฟนหรือคนในครอบครัวอยู่นะคะ แต่มันเดินพักองศามันอาจจะได้มาแบบไม่ประติดประต่อ เป็นความสัมพันธ์ที่กับคนรักกับครอบครัวก็ยังมีความไม่ลงตัวอะไรกันบางอย่างมีความอึดอัดใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากกว่าไม่ดีนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์เจ้าเรือนปุตตะบริวารนะคะ คนในครอบครัว เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วน เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเนี่ย ก็เดินพักองศาถอยหลังอยู่นะคะ ความอึดอัดหรือปัญหาต่างๆนานาอุปสรรคต่างๆ เรื่องของบริวงบริวารนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาแต่ยังพอที่จะแก้ไขหรือรับมือได้นั่นเองนะคะ ดาวเกตเข้าเรือนพันธุนะคะ เจ้าที่ที่บ้านแรงมากอาจจะต้องมีการไปทำบุญไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านบ้างนะคะ ก็จะเสริมกำลังให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็มีสิริมงคลตลอดทั้งเดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การทำนายแบบไพ่กันบ้างนะคะ ชาวราศีกันในเดือนนี้ภาพรวมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เปิดมานะคะ ปิดหูปิดตากันเลยทีเดียวนะคะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยชาวราศีกันเองอาจจะมีความรู้สึกเบื่อสังคมสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยอยากที่จะ วุ่นวายอะไรกับใครนะคะ อยากจะอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวอยู่ค่อนข้างอยากจะอยู่เป็นโลกส่วนตัวเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ครอบครัวของคุณผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวของคุณจะอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มันมีระยะห่างกับครอบครัวกับคนรัก หรือกับคนใกล้ชิดเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มันจะเริ่มกลับมาปรับความเข้าใจกันได้มีปัญหาอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวให้ปรึกษาครอบครัว คนรักของคุณหรือคนที่คุณไว้วางใจนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มีใครอยู่ตัวคนเดียวแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีกับคุณนะคะ แต่มันก็จะมาด้วยสภาวะของความอึดอัดใจสักนิดหนึ่งนะคะ เหมือนกับกึ่งรับกึ่งสู้อะไรแบบนี้นะคะ มีในเรื่องของการมูเตลูด้วยนะคะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ หรือหาโอกาสไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของกุมาร หรือเกี่ยวข้องกับนางไม้ หรือการไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านมันก็จะช่วยเสริมดวงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันคนไหนที่ติดสินบนอยู่นะคะ ก็ให้ไปแก้ซะนะคะ เรื่องต่างๆนานาจะได้ราบรื่นนะคะระมัดระวังเรื่องของมันขึ้นเรื่องเจ้าที่เจ้าทางสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ไปทำบุญสักนิดนึงบริจาคโลงศพก็ได้นะคะหรือระมัดระวังเรื่องของสุขภาพจิตไมเกรนความเครียดนะคะหรือโรคประจำตัวเก่าๆอาจจะกลับมากำเริบแล้วคุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีสภาวะของความเครียดความกดดันตัวเองเยอะบางคนอาจจะอยู่ในวังวนของการจัดการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างไม่ได้นะคะอึดอัด ปัญหาที่มันรัดตัวรัดกุมคาราคาซังอยู่นะคะให้ปลดปล่อยตัวเองบ้างนะคะคุณค่อนข้างที่จะอยู่โดดเดี่ยวเก็บตัวอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดมากเยอะนะคะแม่หมอแนะนำว่าให้ลองไปอยู่ใกล้กับคนในครอบครัวหรือลองหาโอกาสไปพักผ่อนนะคะหรือไปพบจิตแพทย์ก็ได้นะคะนักจิตแพทย์หรือมาหาหมอดูอย่างแม่หมอก็ได้นะคะก็จะช่วยทำให้ ความทุกข์หรือความเครียดที่เรามีเนี่ยมันคลายออกนะคะหรือมันบำบัดเยียวยาจิตใจได้พูดได้ระบายกับใครบ้างมันก็จะดีกว่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะเพราะดูแล้วคุณเนี่ยจะมีสภาวะของเรื่องของความเครียดไมเกรนสุขภาพจิตแล้วก็จะส่งผลกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินของชาวราศีกันในเดือนนี้นะคะการเงินนั้นยังดีตลอดทั้งเดือนเลยนะคะหลังจากวันที่สิบแปดตุลาการเงินจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับธุรกิจสายเทาเงินกู้เงินเก่าๆเงินตกเบิกเงินที่รอคอยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมานะคะการเงินยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณอยู่แต่มันมีเกณฑ์ที่จะต้องนำเงินไปต่อยอดลงทุนนะคะได้เงินมาก็จริงแต่เงินค่อนข้างที่จะรั่วไหลนะคะระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาธุรกรรมทางการเงินทุกรูปแบบหรือการถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของงานด้วยจะลงทุนทำอะไรก็ตามแต่ พินิจพิจารณาให้รอบคอบก่อนนะคะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะ เสียรู้ในเรื่องของการเงินถูกหลอกถูกโกงบางอย่างหรือการลงทุนบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้รับผลกำไรตอบกลับมานะคะในช่วงเดือนนี้นะคะชะลอในเรื่องของการลงทุนหรือการใช้จ่ายเงินไปในทางที่คุณอาจจะไม่ได้ถนัดนะคะลงทุนหุ้นการเทรดหรือลงทุนอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่ได้รู้หนทางหรือยังไม่ได้ศึกษาจริงจังนะคะมันจะมีเกณฑ์ที่จะ ได้ไม่คุ้มเสียหรือเสียเงินไปกับเรื่องที่มันไม่ควรที่จะเสียนั่นเองนะคะระมัดระวังแล้วก็รอบคอบในเรื่องเงินสักนิดนึงมันจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถยวดยานพาหนะค่าปรับใบสั่งเงินประกันเงินค่าตกเบิกภาษีย้อนหลังอะไรต่างๆนานาค่อนข้างที่จะอีรุงตุงนังแล้วก็วุ่นวายในเรื่องของการเงินสักนิดนึงนะคะแต่คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือตัวช่วยอยู่ยังไงก็ตามแต่สุดท้ายนะคะมันก็จะเป็นปัญหาที่คุณจะรับมือได้นะคะแต่การเงินการลงทุนในเดือนนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันอาจจะเป็นการลงทุนที่ยังไม่ได้ผลตอบแทนหรือลงทุนอะไรบางอย่างที่มันอาจจะได้ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่นะคะยังไงก็ลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ก่อนที่จะลงทุนอะไรนะคะ เพราะคุณอาจจะเสียเงิน มันจะมีการลงทุนหลายทางหลายช่องทาง มันอาจจะมีช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่มันเกิดความเสียหายหรือเกิดความผิดพลาดได้ในระยะยาวนะคะ การงานนะคะของชาวราศีกันในเดือนนี้ การงานบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะลงทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน แต่ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเงิน เอกสารงานล้นมืองานทับตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีกันนะ คุณจะมีตัวช่วยบางอย่างเข้ามานะคะ มันจะมีทั้งคนช่วยแล้วก็คนฉุดดึงคุณนะคะ อย่างพนักงานที่ทำงานประจำเนี่ยงานค่อนข้างล้นมือ แต่งานก็จะได้รับผลตอบแทนในเรื่องของเงิน โอ ที หรือค่าตอบแทนอะไรบางอย่างกลับมานะคะ และก็ต้องพิจารณาเลือกคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือเพื่อนร่วมงานให้ดี เพราะมันก็จะมีบางคนที่ช่วยคุณ และก็จะมีเหมือนบางคนที่ฉุดคุณลงนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเป็นงานลับๆ งานเฉพาะกิจ งานที่เปิดเผยไม่ได้ ผลประโยชน์ งานใต้โต๊ะ มีเกณฑ์ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ต้องตัดคนบางคนทิ้งไปนะคะ หรือเลือกรับผิดชอบเฉพาะงานบางงาน ทำทุกอย่างมันก็ไม่ไหว ปิดหูปิดตาบ้าง มันก็จะเกิดผลดีกับคุณนะคะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในช่วงเดือนนี้ดาวการงานถือว่ามีความโดดเด่นตลอดทั้งเดือนเลย ก็มีเกณฑ์ที่จะนำเงินไปลงทุนหรือได้รับผลตอบแทนอะไรบางอย่างในเรื่องของเงิน เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะ หรือได้ค่าตอบแทนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนในงานก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีเพื่อนหรือมีคนรู้จักมาชวนลงทุนนะคะ แต่คุณก็ต้องเลือกคนให้ดีสักนิดนึง เพราะปัญหาในเรื่องงานบางครั้งมันอาจจะมาจากการที่คุณนั้นคบคนผิด หรือการที่คุณนั้นต้องเข้าไปช่วยเหลือคนบางคนงานบางงานที่มันเกินความรับผิดชอบเกินขอบเขตของคุณนะคะ บางครั้งเนี่ยอย่าใจดีมากจนเกินไป ปิดหูปิดตาเพิกเฉยกับบางงานบ้าง ไม่ต้องทำทุกอย่างก็ได้นะคะ การที่คุณเลือกคนถูกมันจะทำให้คุณมีชัย แต่การที่คุณเลือกคนผิดเนี่ย มันก็จะทำให้คุณมีความวุ่นวายในเรื่องของงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต้องพิจารณารอบคอบเรื่องของคนให้ดีสักนิดนึง เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะคะ ความรักนะคะสำหรับชาวราศีกันที่โสดนะคะ ในเดือนนี้ ในเดือนนี้ความรักของคุณก็มีพูดคุยกันบ้างนะคะ มีทางช่องทางออนไลน์หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้ามาจากการช่วยเหลืออะไรบางอย่าง แต่ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนยังดูคลุมเครือนะคะ หรือโอกาสในระยะยาวที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นยังไม่ค่อยมีนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมากกว่านะคะ ส่วนชาวราศีกันที่แต่งงานมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วในเดือนนี้ความรักค่อนข้างจะระหองระแหงสักนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ดาวพฤหัสดาวความรักพักองศา บางทีอาจจะมาจากเรื่องครอบครัวทัศนคติหรือมุมมองความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่คุณนั้นยังจะมีการดำเนินการก็คือคบกันต่อนั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน เป็นแบบคนสนิทนะคะ มีกิจกรรมหรืออะไรที่ต้องทำร่วมกัน หรือเพื่อนอาจจะเป็นตัวกลางประสานงานนะคะ มีการเดินทางระยะใกล้ร่วมกัน มีความเป็นเพื่อนคู่หู buddy กันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องทะเลาะผิดใจอะไรกันบางอย่างที่มันไม่ลงตัว แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังเลือกเขาอยู่ดีนะคะ เพราะมันด้วยความที่เป็นเพื่อนความเคยชิน หรือทัศนคติไลฟ์สไตล์บางอย่างมันอาจจะตอบโจทย์คุณนะคะ แต่ต้องระวังเรื่องรักซ้อน รักสามเศร้านะคะ หรือมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรที่พัฒนามากมายในเดือนนี้นะคะ และสุขภาพนะคะ สุขภาพระวังเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ระวังเรื่องของการแพ้ยา หรือต้องหาหมอหาหมออะไรบางอย่าง สุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสารในร่างกาย เช่นเมลาโทนเมลาโทนิน การนอนไม่หลับ ฮอร์โมนอะไรบางอย่างที่ขาดไปอาจจะต้องทานวิตามินเสริม และสุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงหลังก้นกบหรือข้อแขนขาเข่านะคะ ต้องระมัดระวัง โชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภของชาวราศีกันในเดือนนี้นะคะ โชคลาภของคุณนั้นไม่ได้เด่นชัดอะไรมากมายนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยง แต่จะเป็นโชคลาภนะคะ ที่มาจากเรื่องของการเดินทางพักผ่อน การพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การได้ไปทำกิจกรรม activity อะไรที่มันรู้สึกผ่อนคลาย ปลอดโปร่ง โล่งสบายนะคะ หรือปัญหาเก่าๆที่มีปัญหากับคนรักกับคนในครอบครัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะกลับมาดีขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโชคลาภที่มาจากเรื่องของความสบายใจ หรือโชคลาภที่มาจากในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ให้คุณเดินทางไปพักผ่อนในสถานที่ที่มันปลอดโปร่งโล่งสบาย ไปออกกำลังกาย หรือไปทำกิจกรรมรักโลกได้ช่วยเหลือคนได้ทำอาสาสมัคร หรืออยู่ใกล้ป่าเขาลำนาวภัยติดธรรมชาติไว้นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานแล้วก็รู้สึกปรับเปลี่ยนเหมือนฮวงจุ้ยโง่เฮงหรือ energy ของคุณให้มันกลับมาสดชื่นขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโชคลาภที่มาจากเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็การปลดล็อกหรือแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำนายดวงประจำเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ